เราจะตั้งใจค้าขาย ด้วยหัวใจดวงเล็กๆ บอร์ดใบเนี้ยสวยมาก ชื่อว่า B450M MORTAR MAX มีคุณลูกค้ารับไปดูแลแล้ว สวยจริงๆ บอกเลยว่างาม จัดๆ คุณลูกค้าถามว่าใบนี้มีน็อต M.2 ไหม มีครับ 1 2 มี 2 ตัวเลย มากับบอร์ดเลย ดูทุกมุมนะครับ สวยจริง กิ้งคอมพิวเตอร์นำเสนอเลย มี optical ด้วยดูดิ Type C HDMI DisplayPort โอ้โห Combo Jack USB อีก 1 2 3 4 5 6 7 รูอะเป็น Micro ATX ที่แบบว่าผมว่าครบเครื่องนะสำหรับ AM4 ที่ใช้กับ Ryzen นะครับ B450M ใบนี้ Serial Number นี้ครับ มีผล test บนช่องกิ้งคอมพิวเตอร์ ได้ใบนี้เลยนะ และหน้าตาเขาก็ดูสวยด้วย ใส่แรมได้ 4 สล็อต DDR4 South Bridge North Bridge ดูดิ ดูสวยอะ่ะ ใบนี้ไม่มีตำหนินะครับ ที่เช็คแล้วไม่มีตำหนิ มุมสวย มีปุ่มให้กด ปุ่มอะไรอะ Flash BIOS ปะไม่แน่ใจอะปุ่มอะไร แต่มีให้กดเล่น มุมสวย มุมสวย สวยยันฐานนะดูดิอ่ะสวยยันฐานเงายันน็อตเดี๋ยวเรามาแพ็คกันให้งามๆเดี๋ยวทาบอันนี้ให้ดูก่อน ฝาหลังก็จะมีโลโก้ของทาง MSI ติดมานะครับ ก็เป็นมังกร เหมือนเดิมนะครับ มังกร มังกรขาว มังกรแดง มังกรดำ สวยๆ MORTAR Max MSI เราจะแพ็คไปให้อย่างดีครับ ลงมาในกล่องไซส์ F เตี้ย แพ็คให้อย่างดีเลยนะ ผมวางไอ้นี่ก่อน วางรูปแบบ bubble ก่อน จะได้แบบว่า ตัดออกมาแล้วพอดีพอดี เริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยเนาะ นี่ด้านนี้ ตึ๊ก ด้านนี้นะครับ ตัดให้พอดีพอดี เพื่อห่อน้อง สวยๆเลยงานดีครับ งานดี ใบนี้ผมประทับใจมาก อยากมีแบบนี้อีกสัก 50 ใบ แต่มีใบเดียว เพราะว่าอย่างเงี้ยคุณภาพแบบเนี้ยแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ สภาพสินค้าแบบเนี้ย ใช้ได้อีกยาวเลย ใช้ดีเลย ไปนานๆเลย ถ้าหาสภาพแบบนี้มันก็แบบ ไม่ได้มาง่ายๆเนาะ ต้องเสาะหา การ์ดจอก็เหมือนกันนะครับ แบบว่า สภาพดีๆ ภายนอกดี ภายในดีเนี่ย ไม่ได้หาแบบง่ายๆ มันก็ต้องเสาะหา หรืออาจจะเป็นแบบ ผม ยังไม่เจอแหล่ง ที่แท้ทรู แต่ผมว่าผมก็มีนะ แหล่งที่สวยงามในระดับหนึ่ง สวยงามแบบว่าสวยจัดๆ อย่างเช่น RTX 3070 เนี่ย สวยจัดๆ RTX 4060 Ti ที่เพิ่งปล่อยไป สวยมากๆ คุณลูกค้าถูกใจผมก็ดีใจครับ คัดกรองสินค้าถ้าไม่ดีไม่ปล่อยผ่านนะครับ ของต้องดีจริงๆ ของต้องถึงจริงๆ ต้องดีจริงๆนะปล่อยผ่าน ห่อไปหนาๆเลย แบบนี้ โอ้ย หนาจริง หนาเตอะเลย แล้วก็ขอบคุณ ผู้ติดตามที่มาคอมเมนต์ประจำนะครับ ผู้ติดตามที่ ได้ A Plague Tale Innocence มาฟรี แล้วก็ มาใน คลิป i7 3770 3770K มาพูดคุยกันนะครับ ที่บอกว่าชอบ คอมพิวเตอร์วินเทจ ขอบคุณมากเลย ทำให้ผมแบบ มีกำลังใจมีไฟเลยที่จะ test ต่อไปเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้ลงไปก่อนนะ ลอง กระดาษหนังสือพิมพ์หนาๆ ลงไปข้างล่างก่อนหนาอยู่นะ แล้วค่อยวางตัวบอร์ดลงไป ที่ห่อด้วย bubble ที่หนาแล้ว จากนั้นเราก็จะมาห่อ ฝาหลังกันด้วยนะครับ นี่ ฝาหลังสวยๆ ก็ต้องห่อสวยๆ ใช่ไหม ตอนนี้ก็มี RTX 3080 RTX 3080 Ti 3070 GTX 1660 Ti 1660 Super RTX 4080 สภาพดีและสวยงาม สามารถรับชมได้บน YouTube ก่อนนะครับ บนช่อง กิ้ง Computer และถ้าสนใจอะไรยังไงก็ เข้าไปในเว็บไซต์ของทาง กิ้ง Computer ได้เลย หรือติดต่อผมได้เลยถ้าสนใจใบไหน มีผลเทสให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็มีสภาพภายนอกให้ดูกันอย่าง จุใจ หมุนไปหมุนมาให้ดูทุกมุม แถมซิลิโคนไปด้วยหลอดหนึ่งดีกว่า นี่นะ ห่อไป ห่อแบบนี้เนาะ สวยๆงามๆครับ ไว้ตรงนี้นะ จากนั้นก็ต้องมากันด้านข้างก่อน เอาด้านไหนก่อนดี ตัด ด้านนี้ก่อน ตรงมุมนี้ กันกระแทก แล้วก็มุมนี้ กันกระแทก แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้ นี่ครับ ให้ดูด้านนี้ กันกระแทก จากนั้นเราจะตัดพลาสติก อันนี้ไม่ต้องตัดด้วยซ้ำใช้วางลงไปเลยได้ สวยดี เพื่อซับแรงกระแทกต่างๆที่จะมาทางด้านหน้า แบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนั้นเราก็จะตัด อันนี้ไม่เอาดีกว่า เอานี้ดีกว่า นี่ ยัด ด้านข้าง กันกระแทกลงไป ยัดอีก ด้านไหนดี ด้านนี้แล้วกันเนาะ แบบนี้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เป็นอย่างนี้ ลงไปด้านข้างด้วย แล้วก็ซับด้านหน้าด้วยดีกว่า สวยงาม ปึ๊บ ให้มันลงไปด้านข้างด้วย อย่างนี้ แน่นๆนะ ปึ๊กๆเลย แล้วด้านนี้ลงไป หักงอตรงนี้นิดนึง ให้มันลงไปด้านนี้ ปึ้ม จะพอดีเลย ส่วนด้านนี้เราจะงอด้านนี้แทน ตึง และลงไป กึ๊บ จะพอดีเลย และโปะไปด้วยด้านหน้าอีกแผ่นหนึ่ง และปิด เป๊ะ เขย่าก็จะไม่ดิ้นดุกดิก แน่นๆ โอเคครับ ประมาณนี้ MORTAR Max B450M งานจาก MSI รอรับได้เลยครับ งานสวยจัด ขอบคุณที่สนับสนุนกิ้งคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะตั้งใจทำงานเลย เพื่อคุณลูกค้าทุกๆท่าน เพราะมันเป็นงานที่สนุก และผมก็รักงานนี้ด้วย มันก็เลยมีความสุขที่ได้ทำอยู่ตลอดเวลา เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมมากครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ